โตโยต้ารีโว้มาดัดแหนบเอาอมขอบยางอีกแล้วค่ะทุกคนคะแต่ต้องบอกก่อนสำหรับคันนี้ลูกค้าอยากได้ทรงเดิมแต่ที่ต้องการมาดัดแหนบครั้งนี้เพราะว่าของเดิมลูกค้าใส่กล่องโหลดสองนิ้วมาสองกล่องซ้อนกันแล้วก็ใส่ตรงเต็งสั้นมาอีกก็คือแป้นแหนบมันต่ำค่ะเพราะว่าเท่ากับลูกค้าใส่ก้อนโหลดสี่นิ้วมาเลยแล้วตรงเต็งสั้นมันทำให้รถกระด้างมากกว่าเดิมบวกกับมีเสียงด้วยเมื่อลูกค้าเห็นคลิปการอมขอบยางของเรามาหลายคลิปพอมันแมสก็จะมีลูกค้าอมขอบยางเข้ามาเรื่อยๆอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนหลังจากคุยกับช่างเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเริ่มงานกันเลยค่ะสำหรับคันนี้ตอนแรกลูกค้าใส่ล้อกระทะมาใช่ไหมคะแล้วลูกค้าก็เอาล้อเดิมมาใส่เพราะว่าลูกค้าไปเปลี่ยนยางมาและสำหรับคันนี้ช่างก็จะเทียบระยะการดัดแหนบให้ใกล้เคียงที่สุดเลยเพราะว่าต้องเอาก้อนโหลดสองนิ้วออกให้เหลือหนึ่งแล้วก็เอาตรงเตงเดิมติดรถมาใส่ด้วยค่ะเพราะฉะนั้นช่างจะต้องทดการดัดแหนบขึ้นไปว่าจะต้องดัดเพิ่มอีกเท่าไหร่ถึงจะได้อมขอบยางระยะใกล้เคียงของเดิมมากที่สุดทั้งนี้ทั้งนั้นประสบการณ์มันจะสอนเราเองและรถที่สามารถดัดแหนบจัดทรงให้มันอมขอบยางขนาดนี้ได้รถคันนั้นจะต้องทำการเว้าแชสซีมาเรียบร้อยแล้วนะคะถ้าเป็นแชสซีเดิมไม่สามารถอมได้จะนั่งเพลากระแทกก่อนตอนนี้งานแหนบของเราก็ได้ทำการรื้อออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวช่างจะทำการวัดระยะก่อนทำการเอาแผ่นรับน้ำหนักขึ้นไปกดดัดแล้วก็วัดระยะอีกรอบนึงค่ะหลังจากได้ระยะแล้วก็ยกขึ้นไปกดดัดเลยเช่นเดิมค่ะแหนบที่ร้านจะต้องดัดเท่ากันทั้งสองตับไม่มีดัดเผื่อดัดเกินแล้วดัดทุกรอบวัดทุกรอบตอนนี้งานแหนบของเราก็น่าจะได้ที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่เอ่ยเรียบร้อยแล้วค่ะงานแหนบของเราก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะพาวนดูรอบๆแหนบสักครู่นึงค่ะนี่จากงานแหนบพอจะได้ไหมคะเป็นงานดัดมือค่ะแต่ช่างแค่ไม่ได้โยกเท่านั้นเองเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทำการประกอบแผ่นรับน้ำหนักเข้าไปเลยค่ะประกอบเสร็จแล้วช่างก็จะวัดอีกรอบนึงค่ะเมื่อได้ระยะแล้วก็ยกไปใส่ที่รถกันดีกว่าค่ะแบบไหนใส่แบบนั้นเช่นเดิมค่ะเดี๋ยวพาไปดูช่างประกอบแหนบกันดีกว่าค่ะสำหรับคันนี้ลูกค้าไม่มีล้ออะไรก็เลยสามารถมุดเข้าไปใต้ท้องรถช่วยช่างทำงานได้ค่ะแล้วคันนี้ลูกค้าก็ต้องเปลี่ยนสาแหรกใหม่ด้วยนะคะเพราะว่าลูกค้าสั่งเอาก้อนโหลดสองนิ้วออกให้เหลือหนึ่งก้อนเพราะฉะนั้นระยะสาแหรกไม่พอจะต้องทำการเปลี่ยนใหม่สำหรับตรงเต็งด้านหลังที่ลูกค้าเอามาเราก็ได้ทำการเปลี่ยนให้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะตอนนี้ช่างทำการประกอบแหนบเสร็จที่เรียบร้อยแล้วขึ้นดูทรงดูระยะดูแหนบให้เรียบร้อยหลังจากนั้นเราจะทำการเอาล้อมาใส่ที่รถค่ะเพื่อดูทรงคร่าวๆก่อนว่าลูกค้าโอเคสำหรับทรงนี้ไหมลูกค้าโอเคแล้วเราถึงจะค่อยขึ้นแม่แรงแล้วก็ไปย้ำน็อตต่างๆที่เรายังไม่ได้อัดให้แน่นค่ะอ่ะตอนนี้ค่ะใส่ล้อเรียบร้อยแล้วค่ะลงแม่แรงเลยจ้าหาลูกค้าแต่ต่ายจะเดินมาที่หน้ากล้องทุกคนค่ะเป็นไงคะมิดอมขอบยางเลยจ้านิ้วแหย่ไม่เข้าเลยอ่ะให้ลูกค้าดูทรงก่อนว่าโอเคไหมสำหรับทรงนี้ลูกค้าตรวจดูงานเสร็จเรียบร้อยบอกโอเคก็เลยสั่งโช้คหลังเพิ่มไปอีกหนึ่งคู่อ้าวเมื่อได้รับคำสั่งเลยเดี๋ยวขออนุญาตแม่แรงเพื่อให้ช่างทำการอัดน็อตต่างๆที่ยังไม่ได้อัดแล้วก็เข้าไปถอดโช้คออกเลยค่ะส่วนต่ายนั้นขออนุญาตเดินมาหยิบโช้คเลยค่ะช่างวัดระยะให้เรียบร้อยแล้วค่ะลูกค้าจัดเป็นโช้คหลัง
ค่ะ ปัญหา และ ค่ะ มา กล่อง ค่ะ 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 แล้ว เดี๋ยวจะ ถอด เปลี่ยน จ้ะ เดี๋ยวจ้ะ เมื่อ ช่างเดินไป เมื่อลูก ขึ้น
พี ที Auto Speed แกน ยี่สิบ ประกันรั่วซึมให้หนึ่งปีทำการประกอบโช้คแปะประกันให้เรียบร้อยยางกันฝุ่นเทปพันท้ายรัดให้เสร็จเรียบร้อยเลยหลังจากนั้นเอาไปให้ช่างทำการประกอบใส่ที่รถเลยค่ะที่ลูกค้าจะต้องเปลี่ยนโช้คเพราะว่าระยะมันไม่ได้นะคะของเดิมมันยันแล้วค่ะลูกค้าก็เลยสั่งเปลี่ยนไปเลยก็มีของพอดีก็จัดให้เลยค่ะใส่โช้คเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปดูด้านนอกกันดีกว่าค่ะและนี่ก็คือทรงที่ได้อีกรอบนึงจ้าทำการวัดปอนแล้วก็เตรียมตัวส่งงานลูกค้าได้เลยค่ะไปเดินไปส่งลูกค้าฝั่งนู้นกันดีกว่าเต็มๆลำหน้าก็จะลอยๆเลยนะคะสำหรับมันชมพูคันนี้จะข้ามถนนไปส่งลูกค้ากันวัยรุ่นหน้าลอยอมมิดหวานฉ่ำเลยค่ะอา
ค่ะ เดี๋ยว ค่ะ ค่ะ
ขอบพระคุณมาก ๆ เลยนะคะ ที่เข้ามาใช้บริการสตางค์ล้อโต ปัจจุบันอยู่พุทธมณฑลสายสี่ซอยกระทุ่มล้ม สิบแปด เดินทางปลอดภัยค่ะ